โอ้สภาพอากาศร้อนจัดนะครับ วันนี้ออกหมาย มาตามล่าหาตัวแรกนะครับ เที่ยงพอดีนะครับกว่าจะได้ตัวแรก โอ้โห เล่นซะตัวเหยื่อนี่หลุดออกจากตัวเบ็ดเลยนะครับ ตัวเหยื่อหลุดออกจากตัวเบ็ดเลยนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งนะครับ กบยางใบโพธิ์วันนี้เลือกใช้สีแดงนะครับ พอจะมีผลงานอยู่ ตามเวลาที่ว่างนะครับ ถ้าไม่ได้ว่างออกหมายก็ผลงานก็อาจจะเงียบไปสักพักหนึ่งไงฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ กบยางใบโพธิ์นะครับน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่ง วันนี้เลือกใช้สีแดง เที่ยงวันพอดีได้ตัวแรกนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วย